เอาอีกคลิปหนึ่งใช่ไหม
อีกคลิป
โอเค
งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอ้ยยัง อันนี้นะคะก็มาต่อใน part ที่ 3เดี๋ยวเริ่มการจับคู่ มา ยอมรับไปเลย คราวนี้อยากได้ตัวอะไรจ๊ะ หนูล็อกหนูชอบตัวนี้
เอาตัวอะไรนั้นอะตัวเดิมนะ
ว่าจะไม่ได้เอาตัวเด็ก
เฮ้ยแมวตัวนี้
ตัวค้อนอะ
แมวตัวนี้แยกร่างใช่ป่ะ
ใช่เอ้ยไม่ใช่คนละตัว
ตัวนี้ทำอะไร
ตัวนี้มันสามารถวาร์ปไปที่ไหนก็ได้เหมือนไอแมวดำอะมึงนะถ้าจะไม่ผิด
เฮ้อเฮ้อเจอรี่เจอรี่ โอ้พ่อใช้ตัวน่ารักไปส่งกับตัวเลยอะ
ทัฟฟี่ทัฟฟี่ทัฟฟี่พลังเยอะมันเก่งมากทัฟฟี่ ทัฟฟี่มันสามารถปล่อยอะไรนะระเบิดได้ด้วยปล่อยระเบิดทั้งที่ไม่ต้องเก็บมั้งนะมันเป็นปืนอะ มีปืนทั้งที่ยังไม่ได้เก็บ อยากได้ตัวนี้มากแต่มันหมดอายุการใช้งานของหนูไปแล้ว
ใครตั้งชื่อให้พ่อวะ
ก็พ่อไม่ยอมตั้ง
ยาวยาวยาว
อ่อน
ก็พ่อไม่ตั้งพ่อกดไปแล้วนี่ทำไง
อ่อนกดมั่วพ่อเลยมั่วจนอ้วนเนี่ย
หนูสี เลยนะสีเขียว
พ่อสีส้ม
แม่สีฟ้า ไปจ้ะหนูอยู่ห้องไหนเนี่ยห้องรับแขก ไม่มี XP อ่ะ จริงดิ เอ้ยอย่านะสีส้มอย่า สีส้มอย่านะ
โอเคไม่มีชีส
หนูกำลังไปเอา
ไม่มี
EXP อยู่ไม่สนชี้จ้ะ
ไม่มี EXP ไม่มีชีส มีแมว มีแมว มีแมวจบ
มีแมวต้องมีโอ
แมวอยู่ไหน
เฮ้ยเจอชีสกับ EXP พร้อมกันสองอย่าง
ไปเอา EXP ดิเร็วเดี๋ยวแมวมา
เอานี่มันจะแย่งหนู
เออปล่อยมันไปเถอะ
อ้าวเขาแย่งจริงๆ เขาแย่ง EXP หนูอะแม่หนู
EXP อยู่ข้างล่าง ไม่มี พอแล้ว
หนูเจอชีสนะแต่ไม่เจอ EXP แล้ว
ระวังแมว
แมวแมวจริงๆ
ห้องอะไรอ่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวอยู่ห้อง
เมื่อกี้ห้องอาหารห้องอาหาร
พ่ออยู่ห้องอะไร
ห้อง
ห้องใต้ดิน
ห้องใต้เอาลงไปทำไมห้องใต้ดินเออมีชีสมีชีส
ชีสไง
ห้องอาหารห้องอาหารห้องอาหารทัฟฟี่ของพ่อ พ่อตามหนูมา
ไหน หนูสีอะไร
ล่อแมวให้หน่อย
หนูสีอะไร
หนูก็บอกอยู่ว่าหนูสีเขียวจำได้ไหมเนี่ย
ห้องอาหารอยู่ไหนอ่ะเอาลงมายังชีสอ่ะ
โอ้ย
ยังแมวเฝ้า
เอาชีส
แมวงอ แมวงอตาย บวกบวก
มันต้องผ่านห้องนี้มันถึงจะลงไปข้างล่างได้
หนูเบื่อมากเลย
ได้ยัง
ยัง เดี๋ยวรอรถรับส่งมารับ
เอา
โอเค
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจเดินมันชนหนูมาหลายรอบแล้ว มา เอ้าทำไมกระโดดไม่ขึ้นนะ ตัวหนูเตี้ย
ทำไม
เฮ้ยปกติมันต้องขึ้นดิ อ๋อขึ้นผิดทางขึ้นผิดทาง
เอาแมวอยู่ข้างล่าง เอาแมวอีกข้างไปทุบเซ็ง เสียเวลาไหม
ขึ้นผิดทาง เฮ้ยเจอยาเดี๋ยวเก็บยา
อืม แมวอยู่ โดนแมวจับอีกอะเบื่อ
ใครช่วยแม่ได้บ้าง ใครอยู่ใกล้แม่ช่วยแม่สิ เพราะหนูเพิ่งเก็บชีสได้เมื่อกี้
คือไม่มีแรงหนีไม่ใช่อะไร
เอ้า
โอ้ยโดนอีกแล้วกระดึบหนีมาได้หน่อยนึงเอาแมวกระโดดมาทัน
หนูจำได้ด่านนี้จะมีเจ้าของอยู่ห้องนอน ตอนกำลังจะจบเกมจำได้ พ่อช่วยผลักหน่อย <laughs> จะเดินหนีหนูเลย
เดี๋ยวก็โดนจับอีกโอ
พ่อบวกพ่อบว้ก
ย เบื่อว่ะ
พ่อบวกบวกให้หมด บวกให้หมด
โอ้
อ่ะไปช่วยแม่เร็ว
ย อืมอยู่ชั้นบนชั้นบนชั้นบน
เอา พ่อเก็บของไปปาแมวด้วย
แมวอยู่ไหน
ชั้นบน
ชั้นบน
คือแบบมันหนีไม่
พ่ อบวกไออันนั้นแล้วใช่ไหมปืนแล้วใช่ไหม
บวกหมดแล้ว
โอเค
ได้เพราะว่า
เอ้าแมวหายไปไหนอะ เอ้าหายไปไหนอะแม่แมว
ไม่รู้
เอ้า
แล้วแม่อยู่ไหน
แม่หนีแม่หนีแล้วแม่หาอะไรกินแป๊บไม่เหลือเลือดเลย
โถอุตส่าห์ถือของมา
โอ้ยแมวอยู่กับแม่อีกแล้ว ชั้นบนสุดชั้นบนสุด
กำลังวิ่งไปมันมาตอนที่หนูไม่ได้ตั้งตัวฮะ
โอ้ ย
รีบไปเร็วพ่อวิ่งไปไม่ต้องรอหนู
ยัง
รออะไรล่ะตกบันได
แล้วถ้ามาเอา
ตกบันได
กำลังไป ไปโอ๊ยตกบันไดเหมือนกัน
เอา รอเยอะเอา
หนูไม่ได้หัวเราะ อ้าวร่วงหมดเลย
เออ แมวมา
เอามา
แมวอยู่ไหนวะ
มาอีกรอบมาอีกรอบมันมาอีกรอบ ชีสอยู่ข้างบน แล้วทำไมมืดอ่ะ ทำไมมืดตึ๊บเลย
กินก็ได้ว่ามืดอยู่นะ
ทำไมแม่มองไม่เห็นอะไรอ่ะ
เออ
ออนทำไม
ไหนอะจองมาดูดิ
ทำไมมองไม่เห็น
น่าจะเน็ตหลุด
ไม่เน็ตหลุดสิ
มันยังขยับได้อยู่เลยน้องออนมันมองไม่เห็นอะไร
มองไม่เห็น อ๋อชีสอยู่ข้างบนเจอชีส
เอ้ย ก็เหมือนกันนะก็เหมือนกัน
เจอแล้วชีสอ่ะ
ใครพังหลอดไฟ
ใช่มันต้องมีใครสักคนแหละ
ใครพังหลอดไฟบอกหนูมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอึ๊บอ๋อมีคนขนชีสลงมาแล้ว
อ๋อแล้วใครปิดไฟ
คนคนนั้นคือ
เอาชีสหาย
เปิดไฟไว้สิใครปิด
ไหนอะรูอะ
เดี๋ยวเขา
แล้วเขาปิดทำไมมันมืดโอ๊ย เล่นไฟ แม่มาเด่นไหมเตะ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 อ่ะเปิด
ดันชีสอยู่ไม่ว่างเล่นอะไรกันล่ะ
เล่นไฟเลย
เออ
สว่างเจิดจ้าและแม่ขึ้นมาได้ เพิ่งทำภารกิจเปิดไฟเสร็จ
ใครปิดไฟ
ไม่รู้ น่าจะ คนที่แบบ เป็นทหารอะใช่ไหมเออ ไม่ใช่ไม่ได้จะกินข้าว
อะไรเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยว
มาเก็บไป
เอาชีส เดี๋ยวชีสอยู่ไหนอะ ชีสอยู่ห้องข้างล่าง
ห้องครัวเดี๋ยวหนูไป แม่ไปห้องรับแขกเดี๋ยวหนูไปห้องครัวเอง
ห้อง
เพราะหนูถือระเบิดมาด้วย
อ้าวเดี๋ยวห้องที่มีเปียโนเนี่ยห้องที่มีหมาเนี่ย
ห้องรับแขกไงก็บอกอยู่ว่าห้องรับแขก
โอ้โอ้โอ้ลนลนลน
ปิ้ว ไปแล้ว
ชีสอยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยล่วงเลย
โดดยิ่งโดดเก่งๆอยู่ โอ้ยลนตกใส่หมาซะนั่นไงว่าแล้ว พอโดดขึ้นไปข้างบน
ไปไหนตกลงมาข้างล่างแล้วเนี่ย
โดดขึ้นไปข้างบนชีสมันอยู่ข้างบน
โดนกับดักอีก
มีรูอยู่แถวนี้ด้วยเหรอ
ชีสอยู่ข้างบน
เอ้ยแมว วางชีสไว้ก่อนแมวช่วยหนูด้วย
ยังไม่ได้เลยชีสแต่ชีส
แมว หนูเอาชีสมาวางไว้ข้างล่างแล้วเร็วๆช่วยด้วยพ่อช่วยหนูหน่อยรักษาหนูหน่อย
โอเค เดี๋ยว
อยู่ไหน
โดนหมาอยู่
ไม่เป็นไรหนูกินข้าวดิ
พอเห็นแมวมาแล้ว
ออกมายังออกมายัง แมวมาแมวมา
พ่อไม่รู้จักการรักษาใช่ไหม ขอหาของกินแป๊บหิว
โอ้ โอ้ โอ้ยมันก็จะจับแต่แม่นี่แหละ ได้ไหมได้ชีสลงมาไหม
ชีสอยู่ไหน
หนูแย่งพ่อกิน
ชีสอยู่นั่นแหละ
ได้มาแล้วหนูได้มาแล้วหนู
ชีสอยู่ในห้องนั้นแหละคุณโดดไปไหน
โดดไปหาชีสไง
ห้องรับแขกใช่ไหม เอาแม่ทำมาจรวดห้องไหนเดี๋ยวไป
ข้างนอกข้างนอก
เดี๋ยวหนูไปปล่อยเดี๋ยวหนูไปปล่อย ทำไมตัวหนูวิ่งช้าจัง ช่วยเหลือแม่ช่วยหนูด้วย
เอา
หนีมาสิตามมา
ไม่หนีใช่ป่ะ
หนี
หนีอยู่แต่ว่ามันไม่มีแรงเข้าใจป่ะโอ้ยโดนทีนี้ เอาเร็วเดี๋ยวออนวิ่ง
หนีมาเร็วๆกินข้าวแม่กินข้าว
โอเค
หนูกินหน้าบ้านเนี่ย
พ่อผักชีสอยู่
โอ้ยหมา กินเสร็จยังเนี่ยรอ
เสร็จแล้วไป
ยังเอานมหมดยายออนกินนมหมด
สไปอะเบื่อมากเลยสไปเนี่ย
ไป โอ้ยไปหาอะไรกินแป๊บชีสอยู่ข้างบนอ่ะโดดไม่ขึ้น หาอะไรกินแป๊บ เห็นว่าชีสอยู่ข้างบนสไปนั่นแหละ
ฮะจริงอะ
จริง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว กินยาแป๊บ
ห้องแค่นี้ไม่มีอะไรกินเลย
มาได้ชีสแล้ว
โอ้
รูอยู่ไหนรู
หมดรูอยู่ข้างๆประตูทางออก
ข้างประตูทางออก
เออรูอยู่ข้างประตูทางออกเห็นปะ
อ้าวแมวหนูเอาชีสมาวางให้แล้วนะ
โอ้ยยังหาอะไรกินไม่ได้จ้า แป๊บนะจ้า
หนูไม่เจอรูอ่ะ
รูอยู่ข้างประตูทางออกเดินเลยไปไหน
ประตูทางออกมีคนเอาแล้ว
อ้าวมีคนเอาแล้วเหรอ มันก็จบ
ตายตายทำตายทำ ตายสิทอมตาย นี่แน่ทอม <laughs>
รีบเจาะรูหนีเอา รูอยู่ไหน เฮ้ยหาอุปกรณ์มาหน่อยรูอยู่ข้างล่าง
เอ้ยพ่อวางชีสทิ้ง
วางไหม
มันไม่มีรูแล้ว
ข้างล่างรูอยู่ข้างล่าง
เอาเหรอ
ช่วยหน่อย
หนูโดนสเปคว่างอยู่ไม่ว่าง
ยังมีเหรอ
เร็ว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 
รูหมดแล้ววาง
วางชีทิ้งแล้วลงมาเจาะรูเพิ่ม
ชีสทิ้ง
หารูไม่เจอ
รูอยู่ชั้นล่าง
ไม่ใช่พ่อหาของมาปาด้วยหาของมาปาด้วย
แล้วก็ลงไปอยู่นี่ไง
หนูบอกให้หาของมาปาไม่ใช่ลงไปหาเลย โชะโชะหนึ่ง ไป ไป ได้แล้วไปกันเลย
ยัง
เดี๋ยวรถรับส่งมาก่อนนี้ก่อน นึกเลยออก
โอ๊ยได้ยังเนี่ย
ยังกำลังไปกำลังไป
ได้ละ ได้ละ
ดูได้แล้วเหรอ
ยังเออผิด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  ผิด
เข้ารูยังไงอ่ะ
มันจะมีที่ไอ้นี่กดเข้าอยู่
เย้ กำลังจะจุดระเบิดเลย
กดเข้าตรงไหน
มันขึ้นบอกให้กดเข้าอยู่
แต่ว่าไม่ทันเข้า
ก็เข้าไม่เคยทัน
ไป
นี่ไง
ร้อยได้ 1,661
ออกจากเกม
หนู1,300
ให้โดนจับบ่อยได้1,060
โอ้ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อน บ๊ายบาย